สนับสนุนโดยร้านหูฟังไฮไฟจำหน่ายอุปกรณ์และหูฟังและอ c เซสซอรีต่างๆ เช่น สายแปลงหูฟังและแผ่นรองเมาส์จำหน่ายแล้วมากกว่า แปดร้อย ออเดอร์ สนใจลิงก์ใต้คลิปได้เลย ขอรับครับผม สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ก็วันนี้อยู่กับผม RID HiFi นะครับ วันนี้ก็จะมี เอ่อเป็นที่นอนนะครับผม ผม อยากได้ที่นอนดีๆมานานแล้วนะครับผม ผมก็ไปเจออยู่ตัวหนึ่งนะครับ เอ่อเป็น แบรนด์นะครับ เอ่อ Wellplus อันนี้เป็นที่นอนอัดสุญญากาศนะฮะ อัดสุญญากาศใส่ในกล่องนะครับ ที่นอนยางพาราแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รุ่น Archer นะครับ หนา แปด นิ้วนะครับผม Cool Gel Memory Foam นะครับ นุ่มแน่นฟื้นฟูร่างกาย เขาบอกว่าอย่างนี้นะฮะ <laughs> เขาบอกว่าอย่างนี้นะครับ ฟื้นฟูร่างกายนะครับผม ผมก็ได้ทำการสั่งมานะครับ ก็ ใช้เวลานะครับในการจัดส่งก็ค่อนข้างที่จะ นานนิดนึงพอดีผมสั่งช่วง สองสอง นะครับ ก็คือ สองจุดสอง นะครับผม สองจุดสอง ไม่ ไม่ใช่สี่นะ <laughs> ไม่ใช่สองคูณสองนะฮะ อันนั้นมันสองคูณสอง สี่ เออเขาส่งให้ผมวันที่หกนะครับ ถึงมือผมวันที่เก้านะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ส่งไว แต่ว่า ร้านค้าน่ะทำการแพ็คอาจจะนานนิดนึงนะครับ ก็ผมสั่งวันที่สอง เขาแพ็คให้วันที่หกนะครับผม ผมสั่งช่วงโปรมันก็อาจจะลูกค้าเขาเยอะแหละนะครับผม อ๋อ มันก็อาจจะนานนิดนึงนะครับ เอ่อ รุ่นนี้เนี่ยผมเห็นเขาเป็นแบบว่า มีหลายชั้นนะครับ ก็มันมี อ่า ยางพาราข้างบนนะครับ ยางพาราแท้รองรับน้ำหนักได้ดีเยี่ยมนะครับผม เทคโนโลยีเจลเย็นพิเศษ เก็บความเย็นระบายความร้อนได้ดีนะครับ ผ้านุ่มระบายอากาศได้ดี สัมผัสนุ่มสบายนะครับ แล้วก็ฐานโฟมหนาครับ รองรับน้ำหนักได้ดี ปรับตัวเข้ากับทุกสรีระนะครับ ผ้านุ่มลื่น ระบายอากาศได้ดี ป้องกันไรฝุ่นและแบคทีเรียนะครับ อะไรประมาณนี้ ผมเห็นเขามี ห้า ชั้น แล้วก็มี แปด มันเป็น แปด นิ้วนะครับแปด นิ้ว แล้วก็เทคโนโลยี เอ่อ Cool Memory Foam นะครับ ลดความร้อนเพิ่มความเย็นขณะหลับ ผมก็เลยจัดมาเลยครับตัวหนึ่งนะครับ ผมก็ เอ่อ มาดูที่นอนเดิมก่อนนะครับ ที่นอนเดิมผมนั้นก็ค่อนข้างที่จะ เอ่อ เก่าและแข็งมากนะครับ ผมบอกเลยว่าใช้ได้คำว่าเก่าเลยฮะ เก่ามาก เพราะว่าที่นอนตัวนี้เนี่ยผมนอนมาประมาณ ตั้งแต่เด็กเลยนะครับ เด็ก ตั้งแต่เด็กๆเลยนะฮะ โอเค โอ้ แบบ เออ ตั้งแต่ขวบสองขวบอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ ไปดูนะครับ ไปดูกันว่า เออมันแข็งขนาดไหนนะครับ ผม ผมเดี๋ยวผมจะลอง โดดลงนะครับ โดดลงที่นอนดูนะครับ <laughs> เออ มี อ่า ผ้าห่มเก่าๆด้วยนะครับ อ่า ขึ้นไปครับ อ้าว อ้าว โดด มันมันเตี้ยไปไอ้โดดเตี้ยไปโดดแบบไม่ไม่สูงเกินนะเอาเอาอีกรอบขออีกรอบแบบกระโดดลงมาเลยปุ๊บ อืมได้ยินเสียงไหมชัดเจนเลยครับหักมาแล้ว <laughs> แล้วเวลานอนนี่มันปวดหลังมากครับผมมันแบบเออมันแข็งอ่ะเนี่ยแข็งนี่ทุบให้ดูเลย นี่อย่างแข็งนะครับ แข็งมากๆเลยนะครับ โอเคก่อนที่เราจะไป ใส่ที่นอนใหม่เราก็ต้องรื้อที่นอนเก่าออกก่อนนะครับผมรื้อออกให้หมดนะฮะ เอาละครับผมก็หลังจากที่เรารื้อเสร็จนะฮะก็มาดูนะครับที่นอนนะครับ อันนี้เป็นกล่องแบบขนาดยาวเลยนะฮะยาวมากนะครับยาวมากๆเลยนะฮะนี่เขียนติดว่า Wellplus ด้วยนะฮะ เอ่อ ยาวจริงๆอันนี้ยาวเลยครับผมเพราะว่าอันนี้ผมสั่งเป็นหกฟุตนะครับมันก็อาจจะยาวนิดนึงนะ นะครับ เอาละเดี๋ยวผมจะลองเข็นนะเอาดึงกางเกงนิดนึงเดี๋ยวกางเกงหลุด เข็นนะครับผม เข็นเข้าไปนะเดี๋ยวจะแกะกล่องตรงนี้ให้ดูแล้วกันนะครับอาจจะมีเสียง แบบ แทรกเล็กน้อยเพราะว่า <laughs> เอออันนี้ผมพากย์เสียงใส่เอานะฮะ อ้าวกรีดเลยครับผมที่นี่
เห็นถุงขยะ
อืมยาวมากเลย
ถุงมดเบิ้ลไม่ใช่ถุงขยะ
กรีดครับ
ไม่ต้องกลัวเพราะว่า ยังไม่พากเสียงเลย จะทำจี้มันง่ายกว่าลุง โอ้ยเฮียแล้วทางไหนทางหัวทางไหนทางข้างวะ
พอกรีดเสร็จก็ ยกออกจากกล่องเลยนะครับผมยก ยกขึ้นมาครับ ฮึบโอ้หนักเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหหนัก <laughs> หนักมากโอ้โหแขนผมนี่โอ้โหยกได้ไงเนี่ย <laughs> แขนเล็กนิดเดียวที่นอนแบบ ประมาณสองเมตรนะฮะเพราะว่ามันเป็นหกฟุตครับผมอันนี้หกฟุตจะราคาจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะฮะถ้าเป็นสามฟุตก็จะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย นะเอาเอาขำขำ <laughs> หนักจริงนะครับผมผมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดนะฮะเกือบหนึ่งร้อยเจ็ดนะหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะอีกเซนเดียวก็หนึ่งร้อยเจ็ด ก็ประมาณสองเมตรนะความความยาวประมาณสองเมตรนะครับสำหรับกล่องนะฮะ ถือว่ายาวมากเลยนะฮะ เนาะ แต่ก็พอยกคนเดียวได้อยู่นะครับหก หกฟุตยกคนเดียวพอได้นะถ้าเป็นผู้ชายก็ยกได้นะครับแต่ <laughs> ผู้หญิงก็ต้องออกแรงเยอะหน่อยนะครับเนาะก็ <laughs> นั่นแหละต้องสองคนนะความจริงต้องสองคนนะมันต้องยกสองคนนะตรงนี้เอาเอาขำขำ เอาละเดี๋ยวผมจะยกเข้าไปนะฮะ
อืม ไปกรีดบนเตียงเลย
เอาเอา ไม่ได้ไม่ได้เอาไงนี่เอา อุ้มมาอย่างนี้นะ <laughs> เออ เอาวางไว้ก่อน นั่นแหละ นาฬิกาหลุดเลย เดี๋ยวผมเปิดไฟก่อนโอเคเปิดไฟแล้วที่นอนผมรกหน่อยนะครับผมก็ขออภัยด้วยกันอันนี้นอนจริงๆเลยนะตอนนี้ เอาละทีนี้ก็ผมจะทำการนะครับ วางให้มันเป็นแนวอ่าแนวแนว เขาเรียกว่าแนวกว้างนะครับ แนว แนวนอนนะเออไม่ใช่แนวตั้งดิแนวนอนแนวนอนนะฮะแนวนอน อ่าวางค่อยเป็นแนวนอนครับ เออกลิ้งเข้าไป ทีนี้ก็กรีดนะครับ ขั้นตอนตรงนี้ก็ ระวังนะครับ ระวังเนาะขั้นตอนการกรีดตรงนี้ระวังนะครับ ต้องระวังให้มากเลย เพราะว่า เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากนะฮะ มาดูผมกรีดแล้วกันนะฮะนี่ผมกรีดไปครั้งแรกเกือบโดนนะครับผมเห็นไหม เกือบโดนนะฮะ อ่ะกรีดไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้ต้องความจริงมันต้องสองคนนะฮะกรีด อันนี้ผมให้พี่สาวผมถือกล้องให้ก็ผมกรีดคนเดียวนะ <laughs> ก็อาจจะช้านิดนึงนะครับผม โอเคกรีดเสร็จครับ อันนี้ผมกรีดผิดครับผมมัน แหกเข้าไปข้างในถึงชั้นที่นอนเลยความจริงต้องอย่าให้มันถึงชั้นที่นอนนะต้องแกะทีละนิดทีละนิดเนี่ย พอดีมีกล้องวิดีโอไงก็เลยแบบรีบในวันนี้ <laughs> รีบแกะไปหน่อย เอาตัดไปครับ โอเคทีนี้ก็หมุนหมุนครับให้มันอ่า เข้ากับที่นอนพอดีนะ ทีนี้แล้วก็กรีดกรีดรอบๆไปเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเคเป็นที่เรียบร้อยครับหลังจากนั้นนะครับก็ อาจจะต้อง เอ่อเอาพลาสติกข้างล่างออกนะครับขั้นตอนนี้ อาจจะยุ่งยากนิดหนึ่งอาจจะต้องยกสองคนนะครับ <laughs> หลังจากที่เรากรีดนะครับกรีด เอาพลาสติกออกนะไม่ใช่ไม่ใช่กรีดเอาพลาสติกออกหมดแล้ว ก็สะบัดมุมนิดนึงนะครับหลังจากนั้นนะฮะ ก็รอให้ประมาณ หนึ่งถึงสองชั่วโมงนะครับที่นอนมันก็จะฟูนะฮะ ฟูแล้วคืนสภาพขึ้นมาประมาณนี้นะครับหนาๆแบบนี้เลยนะครับมันก็จะนุ่มๆหน่อยนะฮะ เนาะประมาณนี้เลยนะครับแต่มันก็มุมมุมที่อยู่ในสุดมันก็อาจจะคืนช้านิดนึงนะครับมันจะอาจจะคืนช้าหน่อยนะครับ มุมที่อยู่ข้างในสุดนะ พี่สาวผมลองก่อนเลยเนี่ยนะ <laughs> นางลองเทสก่อน <laughs> รีบรีบนะครับเจ้าของที่นอนยังไม่ได้เทสเลย <laughs> นะฮะ เอาละปูเสร็จก็หลังจากมันที่มันนุ่มฟูเสร็จผมลองโดดลงครับผมอ่า ไม่เด้งไม่เด้งเอาใหม่เอาใหม่โดดเตี้ยไปอีกรอบ โอเค นุ่มครับผมนุ่มมากเลยนะฮะ สำหรับผมแล้วก็สุดยอดเลยถือว่านุ่มนะครับนุ่มกว่าที่นอนเดิมเยอะนะฮะ มันก็โอเคแหละนะครับสำหรับใครที่ นั่งเล่นเกมนานๆนะครับปวดหลังก็ผมรู้สึกว่ามันหายนะมันเวลาเราไปนอนที่นอนตอนนี้มันหายนะครับตอนนี้ผมนอนมาสามคืนแล้วนะฮะ ก็ถือว่าหายนะครับแล้ว เวลาที่ นอนดูซีรีส์หรืออะไรเนี่ยนะครับดูซีรีส์ผมดูไม่ยังไม่ถึงครึ่ง อี พี เลยผมหลับไปแล้วนะครับที่นอนนุ่มมากนะครับถ้าวันไหนแบบ ปวดหลังมากๆก็นอนปุ๊บนี่หลับไปเลยนะฮะ แบบโอ้หลับสบายครับหลับง่ายนะครับผม เนาะประมาณนี้เลยนะครับ ผ้าที่เขาทำมาก็ดีนะครับเนื้อคุณภาพดีหน่อยนะฮะ เนาะ นุ่มๆเลยนะครับแต่ก็เป็นสีขาวก็อาจจะเปื้อนง่ายหน่อยนะฮะ เอาล่ะเดี๋ยวผมจะลองโยนกล้องลงที่นอนดูนะครับว่ามันจะเด้งขนาดไหนนะฮะ ปึ๊บ โอ้เรียบร้อยครับตกไปเลยครับผมตก <laughs> ตกเตียงไปเลยผมโยนตรงจุดศูนย์กลางนะฮะ <laughs> ตกตกเตียงไปเลยครับเด้งดีมากเลยฮะ เด้งแบบกิ้งไปเลยครับผมกิ้งตกเตียงไปเลยฮะ นี่ ลองอีกรอบแล้วกันนี่ โอ้ยรอบนี้ก็เอ้ยเกือบเหมือนกันนะเนี่ย โอเคครับผมก็หลังจากนั้นผมก็เอา นะฮะผมมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ topper เออเอา topper มาปูครับผมปูเพิ่มนะฮะเพื่อ ให้มันไม่เปื้อนแล้วก็เพิ่มความนุ่มเข้าไปนิดหน่อยนะครับ topper ก็ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมก็จะแปะไว้เหมือนกันนะฮะ เนาะเพราะไอ้ topper แต่ topper ตัวนี้บางนะครับบางสองร้อยกว่าบาทบางมากนะครับบาง บางจนแบบเป็นผ้าปูได้เลยนะ แต่ก็ถ้าใครจะซื้อก็ก็ได้นะครับก็เอามาไว้กันเปื้อนเฉยๆนะครับ แล้วก็ผ้าปูที่นอนนะฮะผ้าปูที่นอนกับหมอนนะครับอันนี้ผมซื้อเป็นชุดผ้าปูที่นอนหมออ่ะปลอกหมอนแล้วก็ปลอกหมอนข้างนะครับเป็นลายแบบหลุยนะฮะหลุยปลอม <laughs> ก็อันนี้ซื้อเป็นชุดมาเลยนะครับกับผ้าห่มนะฮะ โอเคแล้วก็กางมุ้งนะครับเรียบร้อยนะฮะ ประมาณนี้เสร็จนะครับผม เอาละสำหรับที่นอนก็ถ้าใครสนใจก็ลิงก์ใต้คลิปนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เอ่อสามฟุตอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับถ้าห้าฟุตอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ ห้าฟุตกับหกฟุต อ๋อห้าฟุตมัน สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทหกฟุตมัน สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับใครสนใจก็ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมแปะไว้แล้วนะครับถ้าถ้าคุณผู้ชมท่านไหนสนใจนะครับก็ลิงก์ใต้คลิปเลยแล้วกันการจะส่งของร้านค้าก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ถือว่าไม่ช้าไม่ไวพอดีพอดีนะครับประมาณ สัปดาห์หนึ่งนะครับไม่ก็ บางบางครั้งก็ไวนะครับไวกว่านะครับแต่การจัดส่งเขาปกตินะครับส่งวันที่หกก็ได้วันที่เก้านะฮะก็ถือว่าส่งไวนะครับแต่ว่าการแพ็คก็อาจจะนานนะครับถ้าช่วงที่เป็น สองสองนะครับหรือว่ากลางเดือนหรือว่าเขาช่วงที่เขาจัดโปรก็อาจจะนานหน่อยแต่ร้านนี้เป็นร้านที่ อ่า Last Mall นะครับเป็นร้านของแท้นะครับแบรนด์แท้นะครับ Last Mall จะเป็นแบรนด์แท้นะฮะ เนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็ผม RID HiFi ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านหลับฝันดีนะกับที่นอนใหม่ด้วย <laughs> แล้วขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็สนับสนุนช่อง RID HiFi ด้วยนะครับหากไม่มี คุณผู้ชมผมก็ไม่มีวันนี้อย่างแน่นอนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับผม กดไลค์กดซับกดแชร์ด้วยไปแหละ ขอตัวไปนอนกัน <laughs>